คุณผู้ชมครับมีผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าน้องรัฐศาสตร์เขาไปถอยบิ๊กไบค์มาคันหนึ่งคุณผู้ชมครับปรากฏว่าน้องเนี่ยไปซื้อบิ๊กไบค์กับเจ้าของราคา สี่แสนห้าหมื่น น้องเนี่ยดาวไปแล้ว สามแสนห้าหมื่น แล้วน้องก็บอกพี่พี่ผมขอเอาบิ๊กไบค์ออกมา test หน่อยได้ไหมปรากฏเจ้าของก็ใจดีนะฮะเจ้าของชื่อพี่ธันวาบอกกับทางด้านรัฐศาสตร์บอกอ่ะรัฐศาสตร์เอาไปเลยแล้วเดี๋ยวยังไงนะเรานัดวันกันนะรัฐศาสตร์โดยรัฐศาสตร์เอาเงินมาให้พี่นะที่เหลือแสนห้า คุณผู้ชมรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นพอรัฐศาสตร์เอาบิ๊กไบค์คันนี้ไปฮะแล้วนัดบอกว่าเดี๋ยวผมจะไปคืนเงินพี่อีกแสนห้าที่เหลือ รัฐศาสตร์ตายฮะ แล้วบิ๊กไบค์ไปประสบอุบัติเหตุวงจรปิดวันนี้เราได้มาโอ้โหบิ๊กไบค์ขาดกระจายเลยอะ น้องรัฐศาสตร์เสียชีวิตนะฮะอายุแค่ยี่สิบสี่ปีแล้วน้องนัดจะส่งเงินงวดสุดท้ายแสนห้าให้กับเจ้าของอีกสองสัปดาห์ วงจรปิดใช่ไหม
ใช่มีวงจรปิดแต่เป็นช่วงก่อนที่จะเกิดเหตุจะเห็นว่ารถของรัฐศาสตร์เนี่ยขับผ่านกล้องมุมนี้แล้วจะได้ยินเสียงเครื่องยนต์นะฮะ
ดังมากครับบิ๊กไบค์ แต่จะไม่เห็นตอนชน และถ้าคุณผู้ชมดูจากเศษเหล็กเมื่อกี้นี้รถขาดเป็นสองท่อนคืนวันที่สิบห้าพฤศจิกายนน้องตายกำหนดจะต้องส่งเงินให้กับเจ้าของคือสิบเก้าพฤศจิกายน
ก็คือวันนี้ฮะ
วันนี้ฮะ แต่น้องตายแล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมเจ้าของบิ๊กไบค์คือพี่ธันวา แกยกเงินให้หมดเลยนะฮะแสนห้า ถือว่าเป็นการทำบุญให้กับเด็กคนนี้ ใจดีมากอ่ะแล้วเจ้าของรถไปร่วมงานศพน้องด้วย คุณผู้ชมฮะเจ้าของรถคือพี่ธันวาแกเปิดใจกับอมรินทร์ทีวีบอกว่าผมยกให้เลยอีกแสนกว่าบาทไม่เป็นไรผมไม่ติดใจน้องจากไปแล้วแล้วผมไปเคาะลงบอกน้องผมกลัวว่าคนเราอ่ะเหมือนติดค้างกันอยู่บอกไม่ต้องกังวลนะแสนห้าอะไรต่างๆไม่ต้องให้ครอบครัวมายุ่งเกี่ยวพี่ยกให้น้องยกให้ครอบครัวหมดเลย วันนี้ต้องคืนเงินฮะ น้องตายไปก่อนหน้านี้ ครอบครัวไม่มีหนี้แล้วนะฮะเจ้าของคนนี้ใจดีมากยกหนี้แสนกว่าบาทให้น้องไปเลยฮะ
เขาพูดแล้วครับเขาว่าเขาบอกว่ารถพี่โอมเนี่ยเฮ้ยพี่โอมต้องแถมกันล้มให้ผมหน่อยได้ไหมเนี่ยแถมกันล้มให้หน่อยเพราะว่าผมขับรถจะไม่ค่อยเนี่ยพี่ว่าเฮ้ยเดี๋ยวพี่ผมเตรียมกันล้มมามีกันล้มด้วยว่ารถถ้าล้มแปะกันอะไรผมเนี่ยพี่ผมมีให้มีเดี๋ยวแถมให้กันล้มให้เองจะเอาไปให้ด้วยแบบที่งานอะไรเงี้ย สรุปว่า ไปถึงที่ไปถึงงานศพเลยผมไปแบบ แต่ผมไปเห็นหน้าแบบทั้ง พี่น้องญาติอะไรเขาร้องให้อ่ะคือคือเงินมันเหลืออีกแสนกว่าบาทผมก็เลยแบบ ผมว่าเอายกเงินก้อนเนี้ยผมคิดว่า ผมไม่เอาเงินที่เหลือเลย
โอ้โหใจใจดีมากแล้วดูงานศพน้องคุณผู้ชมฮะบิ๊กไบค์อย่าขับเร็วนะฮะถ้าไม่ชำนาญจริงๆอ่ะหรือขับไม่แข็งเนี่ยมันอันตรายนี่คืองานศพน้องวันนี้เป็นวันน้องต้องคืนเงินแสนห้าแต่เป็นวันดำเนินงานในงานศพน้องนะครับ
ดูออนไลน์ไม่สะดุดบนแอป สามสิบสี่ HD ดูสดกดโหวตทันกระแส ไม่อยากตกเทรนด์กดโหลดเลย
อย่าลืมกดติดตามช่อง Amarin ทีวีและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เราไม่อยากให้คุณพลาดข่าวสารและรายการดีๆ กดตรงนี้เลยครับ